ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินขอมีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง ดิฉัน นางพัชราอักษรสว่างพงศ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ภูมิลำเนา อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาเคมี เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา สำเร็จการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โครงการครูมืออาชีพ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สำเร็จการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรก วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนตาลสุมพัฒนา อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านใหญ่ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา การปฏิบัติงานในปีที่ขอรับการประเมิน การปฏิบัติงานสอน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปฏิบัติหน้าที่สอนรายวิชาต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง รายวิชาเคมีสอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง และ สี่ทับสอง สอง รายวิชาเคมีสี่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง และ ห้าทับสอง สาม การออกแบบเทคโนโลยีหนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง สี่ กิจกรรม พี แอล ซี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง ห้า กิจกรรมโฮมรูม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง หก กิจกรรมอบรมจริยธรรมทุกระดับชั้น เจ็ด กิจกรรมลูกเสือวิสามัญชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ แปด กิจกรรมชุมนุมนักวิทยาศาสตร์น้อย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รวมทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหก หกสิบสาม ปฏิบัติหน้าที่สอนรายวิชาต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง รายวิชาเคมีหนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง สี่ทับสอง และ สี่ทับสาม สอง รายวิชาเคมีสาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง และ ห้าทับสอง สาม กิจกรรมออกแบบเทคโนโลยีหนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง และ สี่ทับสอง สี่ กิจกรรม พี แอล ซี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง ห้า กิจกรรมโฮมรูม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง หก กิจกรรมอบรมจริยธรรมทุกระดับชั้น เจ็ด กิจกรรมลูกเสือวิสามัญชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ แปด กิจกรรมชุมนุมนักวิทยาศาสตร์น้อย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รวมทั้งหมด ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง ครูเวรรักษาความปลอดภัยในโรงเรียน ครูเวรประจำวันอังคาร ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานพัฒนาบุคลากร และปฏิบัติงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย การพัฒนาตนเองตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศกำหนด ข้าพเจ้าเข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าร่วมอบรมหลักสูตร การลดความเสี่ยงภัยพิบัติธรรมชาติ และการปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สำหรับบุคลากรในสถานศึกษา ระหว่างวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมิน ขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาหลักสูตร มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยร่วมประชุมในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนาด้านวิชาการของโรงเรียน โดยมีส่วนร่วมจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตรตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ประเมินและปรับปรุงหลักสูตร ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง จัดการเรียนรู้ มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เน้นวิธีการปฏิบัติ มีความหลากหลาย ใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้ และมีการนิเทศการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้คำปรึกษาร่วมกันกับครูในโรงเรียน ส่งผลให้มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้เต็มศักยภาพ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด หนึ่งจุดสาม การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ มีการคัดสรรออกแบบ พัฒนาและประเมินสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนและมีความเหมาะสมกับผู้เรียน หนึ่งจุดสี่ การวัดและประเมินผลการเรียน มีการเลือกใช้เครื่องมือในการวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับตัวชี้วัดและผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา พัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้อง ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัย และมีความสุข โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด อบรมบ่มนิสัย ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจ ในการพัฒนาตนเองตามศักยภาพ และเป็นแบบอย่างที่ดีในการบริหารจัดการชั้นเรียน สองจุดสอง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการรวบรวมข้อมูล จัดทำสารสนเทศของผู้เรียน ดำเนินการโครงการและจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ในการดูแลและช่วยเหลือนักเรียน เช่น กิจกรรมสอนเสริมเติมเต็มหลังเลิกเรียน กิจกรรมติดตามการแก้ไขปัญหาผลการเรียนของนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้าน กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง โดยส่งเสริมและป้องกันการแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ สองจุดสาม การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำรายวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศประจำชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ ใช้สารสนเทศในการเสริมแรงพัฒนาผู้เรียน และให้คำปรึกษาแก่ครูในสถานศึกษา ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเอง มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง เข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และทางวิชาการ มีการศึกษาค้นคว้าองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาในวิชาชีพอยู่เสมอ โดยเข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนาทางวิชาการ ดังนี้ หนึ่ง ประชุมคณะกรรมการการตัดสินการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี สอง ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการตัดสินการแข่งขัน กิจกรรมผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ม.ปลาย และนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี สาม เข้าร่วมอบรมระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษายุคใหม่ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ห้องโสตทัศนศึกษา โรงเรียนตาลสุมพัฒนา อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี สี่ เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่อง การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อส่งเสริมทักษะครู สี่จุดศูนย์ และการพัฒนาทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของผู้เรียน สี่จุดศูนย์ และการจัดรูปแบบการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ห้องโสตทัศนศึกษา โรงเรียนตาลสุมพัฒนา อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ห้า ฝึกซ้อมและนำนักเรียนเข้าแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ หก เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนการนำหลักสูตรต้านทุจริต หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่การจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องโสตทัศนศึกษา โรงเรียนตาลสุมพัฒนา อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี เจ็ด ศึกษาดูงานสถานศึกษา โรงเรียนสีเขียว โรงเรียนปลอดขยะ และโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนโพไซพิทยาคาร และโรงเรียนเขมราชพิทยาคม จังหวัดอุบลราชธานี สามจุดสอง การพัฒนาวิชาชีพ มีการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำองค์ความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู เพื่อพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน ทำให้สามารถเสริมองค์ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการ และวิชาชีพ สามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน อย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลาความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้งานที่รับผิดชอบ ประสบความสำเร็จ และเป็นที่น่าภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ หนึ่ง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดศรีสะเกษ สอง ได้รับรางวัลบุคลากรดีเด่น เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินขอมีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่ามาประเมินในครั้งนี้ ทั้งยังให้คำแนะนำด้วยไมตรีอันดียิ่ง ผู้รับการประเมินขอน้อมรับคำแนะนำและนำไปปฏิบัติเพื่อการพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอขอบคุณค่ะ